สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ผมกำลังเดินทางไป ที่ตลาดสามย่านนะครับ จะไปชิมติ่มซำเจ้าดังจากชุมพรเลยครับ กับร้านติ่มซำหอเจี๊ยะชุมพร แอทสามย่านครับ ร้านนี้ผมเคยได้มีโอกาสไปชิมร้าน original ที่ชุมพรแล้วนะครับ ถ้าท่านใดสนใจสามารถรับชมได้จากลิงก์ด้านล่างนี้เลยครับ สำหรับร้านที่สามย่านนี้จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับ อันนี้บรรยากาศหน้าร้านนะครับ จะเห็นคนมารอกันเยอะพอสมควรเลยครับ ติ่มซำที่นี่ก็มีให้เลือกหลากหลาย เช่นเคยครับ เหมือนกับที่ผมไปที่ชุมพรเลยครับ ราคาติ่มซำนะครับสำหรับติ่มซำซีฟู้ดก็ สามสิบ บาทครับ ติ่มซำทอด ยี่สิบห้าถึงสามสิบ บาทครับ ติ่มซำนึ่ง ยี่สิบห้า ครับ เมื่อท่านเลือกติ่มซำได้แล้วนะครับ ก็ให้ทางร้านนะครับ ไปจัดการนึ่งให้ครับ ระหว่างรอนะครับ ก็ ชิมติ่มซำแบบทอดก่อนครับ อันนี้เป็นปาท่องโก๋นะครับ นี่จิ้มด้วยน้ำจิ้มเล็กน้อยครับ กรอบอร่อยรสชาติดีครับ เซตติ่มซำนึ่งที่เราเลือกไว้มาแล้วครับ นี่ดู กันแบบรวมๆกันก่อนครับ เดี๋ยวมาลองชิมเต้าหู้นึ่งกับหมูนะครับ โอเคเลยครับ มาลองขนมจีบกันบ้างครับ อันนี้ก็อร่อยครับ อันนี้จะเป็นเห็ดนึ่งกับหมูสับนะครับ จิ้มน้ำจิ้มสักหน่อย อร่อยอีกแล้วครับ เต้าหู้นึ่งห่อด้วยหมูครับ หมูห่อเต้าหู้ครับ อือหือยอดเยี่ยม ก๋วยเตี๋ยวหลอดกันบ้างครับ อร่อยครับ อร่อย หอยราดด้วยน้ำจิ้มซีฟู้ดครับ แซ่บดี มาอีกจานนี้ครับเต้าหู้นึ่งครับ เหยาะน้ำจิ้มเล็กน้อย อืมหือ ตัวนี้จะคล้ายๆมังกรคาบแก้วนะครับ อืมหืออร่อยอีกแล้วครับ อันนี้เส้นก๋วยเตี๋ยวนึ่งกับหมูครับ น้ำจิ้มอีกเช่นเคยครับ เลิฟเลย หมูนึ่งกับแครอทและถั่วครับ อร่อยครับ ปิดท้ายด้วยน้ำชา ที่ร้านก็ยังมีน้ำชา เก๊กฮวยให้ท่านด้วยนะครับ อิ่มอร่อยมากเลยครับ วันนี้กินไปทั้งหมด สิบหก ถาด รวมราคาวันนี้ หกร้อยห้า บาทครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมมากนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ